เมื่อครู่เจ้าแซงทำเป็นเลือกอีกทางหนึ่ง แต่ที่นี่เป็นเส้นทางที่จะไปวัดหนานต้า ที่ซุ่มโจมตีได้ เจ้ายังโง่เหมือนเดิมไม่มีผิด วางกับดักทั้งทีไม่ใช้สมองเลย
แต่ข้ามีเรื่องหนึ่งที่ไม่เหมือนเดิม ตอนนี้ข้าเป็นทูตขวา แต่เจ้าแค่ตัวคนเดียว ถึงเจ้าจะเป็นนักฆ่าที่เก่งที่สุดขององครักษ์ชุดแดง สู้1 ต่อ 10ได้ วันนี้ข้าก็ฆ่าเจ้าได้ ทุกคนฟังให้ดี ทำนางบาดเจ็บได้20ตำลึงทอง ใครฆ่านางได้100ตำลึงทอง เจ้าขำอะไร
นางขำที่เจ้าเดาผิด ไม่เป็นไรนะ
เจ้าเป็นใคร
หน่วยหกวิถี นิ่งยวนโจ ยินดีที่ได้พบ
เจ้าให้หัวหน้าหน่วยหกวิถีมาเป็นผู้ช่วยเจ้า เหรินซิน เจ้าไปไหนมาไหนตามลำพัง ไม่เคยไว้ใจใครหน้าไหน
คนเราเปลี่ยนกันได้ เจ้ายังเปลี่ยน ข้าก็ต้องเปลี่ยนบ้างสิ